ตึงคอบ่าไหล่มีอีกท่าหนึ่งมาแนะนำนะคะ ปวดตึงคอบ่าไหล่นะคะ ก่อนหน้านี้นกแนะนำว่าให้เอามือจับไปที่คอบ่าไหล่แล้วก็โยกโยกนะคะ แต่ปรากฏว่ามีคนบอกมาว่า <laughs> มือจับไปไม่ถึง พอมือจับไปไม่ถึง มีท่าไหนแนะนำอีกไหมนกก็เลยจะมาแนะนำนะคะ ว่าถ้ามือจับไปไม่ถึงนะคะ ให้ใช้ผ้าขนหนูค่ะ ผ้าขนหนูที่มีอยู่ ง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยค่ะ ก็เอาผ้ามาใช้แทนมือนะคะ เอาผ้ายกผ้าขึ้นมาแล้วก็วางไว้ที่คอนะคะ วางไว้แบบนี้นะ วางไว้ที่คอแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรเลยค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ โยก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไม่เมื่อยมือด้วยค่ะ ปกติถ้าเราโยกเราต้องไปจิกใช่ไหมคะ จิกคันนี้ถ้าใครที่ไม่มีแรงนิ้วอ่ะ มันก็จะปวดนิ้วเจ็บมือ แต่อย่างนกทำประจำดูค่ะ มือมันก็จะค่อนข้างที่จะมีแรงเส้นเลือดปูดมาเลยค่ะ ก็ถ้าใครที่ไม่มีแรงก็ใช้ผ้าได้นะคะ แล้วก็โยก 1 2 3 4 5 คอตั้งตรงนะคะ โยก 1 2 3 4 5 คอตั้งตรงนะ 1 2 3 4 5 โยกไปโยกไปจะรู้สึกคลายนะคะ โยกแนวตรงเสร็จแล้วพอรู้สึกว่ายืดผ่อนคลายดีแล้วนะคะ เราก็เอียงคอนิดนึง แล้วก็โยกเหมือนเดิม เอียงคอแล้วก็โยก เอียงไปให้แบบตึงๆเลยนะคะ เอียงไปแบบตึงๆเลย โยก เอียงไปตึงๆ โยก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  มันจะเพิ่มแรงตึงไปอีกระดับหนึ่งนะคะ เหมือนกับว่าถ้าเราโยกท่านี้คอก็อาจจะคลายไปอีกระดับหนึ่งนะคะ แต่พอเราเพิ่มแรงตึงไปอีก ตรงนี้มันก็จะตึงใช่ป่ะ เราก็โยกไปอีก ตรงนี้ที่ตึงอยู่ก็จะหย่อนเพิ่มไปอีกนะคะ ก็โยกโยกโยกพอสบายสบาย แล้วก็เอียงมาทางซ้าย แล้วก็โยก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 ท่านี้ข้อดีนะคะ ก็คือสำหรับผู้สูงอายุหรือใครทำก็ได้ค่ะสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่ค่อยมีแรงมือไม่มีแรงนิ้วแล้ว เราก็ให้ใช้ผ้าโยก เพราะส่วนมากนะคะ เอ็นตึงทุกวันค่ะ ถ้าคุณไม่ทำอะไรมันเลยนะ คอบ่าไหล่มันตึงทุกวัน เพราะว่าตื่นเช้ามาคุณก็ใช้แขนแล้วใช่ไหมหยิบจับนู่นนี่นั่น พอใช้แขนไอ้ตรงคอบ่าไหล่นี่ก็ทำงานแล้ว ไหนจะหลังตึงอีกอะไรอีก ถ้าเราไม่ได้ยืดอยู่เป็นประจำหลังก็ตึงคอบ่าไหล่ก็ตึงหน้าอกก็ตึง ก็โยกมันซะหน่อยค่ะ อย่างน้อยให้คอบ่าไหล่ได้ยืดบ้าง ก็จะไม่ค่อยตึงมาก ก็จะสบายตัวดีนะคะ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ลองไปยืดดูนะ มันคลายเร็วมากเลย ข้อควรระวังของท่านี้นะคะ ห้ามโยกแรงเด็ดขาดเลยนะคะ ถ้าคุณโยกแรงโยกแรง เดี๋ยวข้อต่อที่คอเคลื่อนหลุดออกมางานเข้าเลยนะคะ เนี่ยห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ ห้ามรุนแรงนะ เอาวางเข้าไปค่ะ วางเข้าไปให้ติดบ่ามากที่สุด ให้มันไปอยู่ที่บ่านะคะ มากที่สุดนะ เสร็จแล้วก็กดลงมานิดนึง แล้วก็โยกโยกโยกเบาๆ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 มันก็คลายแล้วค่ะ ไม่ต้องไปทำรุนแรงนะคะ ร่างกายบอกก่อนนะคะ ห้ามทำรุนแรง ให้ทำเบาๆได้น้อย แต่ทำสัก10 ครั้ง 20 ครั้งมันก็คลายค่ะ อย่าคาดหวังว่า 1 2 3 4 5 มันจะคลายนะคะ ก็ทำไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 4 15 16 17 18 19 20 มันก็จะคลายของมันไปเองตามธรรมชาติเลยนะคะ เมื่อไหร่ที่เกิดการบิดขยับบิดขยับบิดขยับอ่ะ เมื่อไหร่ที่ออกซิเจนเข้าไปได้เอ็นกล้ามเนื้อมันคลายตัวของมันเองค่ะ ไม่ต้องรุนแรงนะจำไว้นะคะ ห้ามรุนแรงนะคะ